ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ตามที่แม่หน่องได้เคยแจ้งให้ทราบแล้วว่า มีคุณตาท่านหนึ่งซึ่งเคยเลี้ยงน้องโทโมมิน้องซายากะมา โดยเฉลี่ยวันละ 12-14 ชั่วโมง คุณตาท่านนี้ พูดภาษาอังกฤษได้แบบ broken English แต่มีวิธีการมีเทคนิคอย่างไรที่ทำให้คุณตาเลี้ยงน้องมาจนกระทั่ง 8 ปีแล้วนะคะ แล้วก็น้องก็พูดภาษาอังกฤษได้อย่างที่คุณแม่เห็นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราลองมาสัมภาษณ์ คุณตาท่านนี้ก่อนอื่นเดี๋ยวขอให้แนะนำตัวก่อนนะคะว่า เป็นใคร มาจากไหนยังไงนะคะเผื่อคุณแม่จะได้รู้จักกัน ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมเป็นครูคณิตศาสตร์มาก่อน วิชาที่เรียนอ่อนที่สุดก็คือภาษาอังกฤษ แต่พอดีพอปลดเกษียณออกมาแล้ว ก็ได้ ดูแลโทโมมิกับไซยะคะสองคนตั้งแต่เกิด โดยที่เราไม่เคยพูดภาษาอังกฤษเลย เพราะเป็นวิชาที่เรียนได้ไม่ดี แต่ก็ จะลองฝืนสังคมดู เวลาเลี้ยงเขาได้เกิดมาก็ อะไรไม่รู้ก็ เปิดดิกชันนารี นะก็ชี้เข้าไปที่ ปากก็ mouth ชี้ไปที่จมูกก็ nose ชี้ไปที่หูก็ว่า ear ชี้ไปที่หน้าผากก็ forehead ชี้ไปที่ผมก็ว่า hair ส่วนตัวไหนที่เราไม่รู้ เราก็เปิดดูจากดิกชันนารีแต่เราจะไม่พูดภาษาไทยเลย ก็ทำอย่างนี้มาตลอด เวลา ให้นมเขา ก็บอกว่า drink milk เวลาดื่มน้ำก็ drink water อย่างอื่นๆ โดยเราไม่พูดไทยเขาเลยทั้งวัน พูดแต่ภาษาอังกฤษอย่างเดียว คำสั้นๆ เท่าที่เราจะรู้ หลังจากนั้นมาอีกระยะหนึ่งเขาก็จะเริ่ม พูดได้ และถามเรา เช่นเขาถามว่า what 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 เขาชี้ไปที่จานดาวเทียม ซึ่งผมเองก็ไม่รู้เลย ว่า ภาษาอังกฤษว่าอะไร แต่ถ้าเกิดเราตอบเขาไปว่าจานดาวเทียมก็จบ ผมก็จะไม่พูด เมื่อผมไม่รู้ ผมก็เข้าไป ดูที่ Dictionary หรือ Google เปิดดูรู้ว่าเป็น Satellite ก็ถึงมาบอกเขา แล้วก็เขียนเป็น ภาษาอังกฤษไว้ที่ตรงจานดาวเทียมนั้นว่า Satellite นะไปเจออย่างอื่นๆ ก็ทำแบบเดียวกัน นะไปเจอเช่น แรด เราไม่รู้ว่าศัพท์คำว่าแรดในภาษาอังกฤษว่าอย่างไร นะเขาถามว่า what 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 ซึ่งเรามีสัตว์อยู่เยอะแยะในบ้าน เพราะว่าเราซื้อกับตัวตุ๊กตามา จากตลาด เราก็ไปเปิดก่อนก็รู้ว่าโอ้ไดโนเสาร์ เมื่อรู้ว่าไดโนเสาร์เราก็เอาไดโนเสาร์มาเขียนไว้ท
อืม
ี่ตัวแรกนั้น
ลองสแกนหาดูนะคะคำว่าไดโนเสาร์อยู่ตรงไหนเอ่ยเจอพอดีค่ะนี่เลยเห็นเลยเห็นไหมคะมี prop ด้วยอาจารย์ทำอย่างนี้นะคะยังมีตัวอื่นๆด้วยนะคะ ค่ะขอโทษค่ะเชิญค่ะ แล้วอาจารย์รู้สึก เรียกอาจารย์นะคะเพราะว่าเป็นอาจารย์นะคะ อาจารย์รู้สึกว่า อยู่กับเด็กทั้งวันนะคะ12 ถึง 14 ชั่วโมงเนี่ยมันเป็นระยะเวลายาวนาน แล้วอึดอัดไหมคะที่จะต้องอยู่แล้วก็พูดภาษาอังกฤษกับเขาอย่างเงี้ยทั้งๆที่เราไม่ถนัดนะคะ
เราไม่ได้อึดอัดอะไรครับเพราะเราปล่อยเขาเล่น
มี
เขาก็เล่นไปเรามีของเยอะหน่อยเรามีรูป ตัวการ์ตูนต่างๆพวกเป็นรูปสัตว์ แล้วก็มีต้นไม้อยู่เยอะในบริเวณบ้านแล้วเขาก็ปล่อยเขาไปเล่นไปตามเรื่องคอยดูอย่างเดียวคือความปลอดภัย นะเราคอยดูเขาดูแลเขาอย่าให้เขาเกิดอุบัติเหตุ แต่เราจะไปพูดภาษาไทยกับเขา ทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมด ถ้าเราไม่รู้ก็แบบที่ว่าคือเปิดดิกหรือเปิด Google ก่อน แล้วถึงมาบอกเขาทีหลัง
อืม แสดงว่า สื่อการสื่อที่อาจารย์ใช้กับน้องโทโมมิน้องซายากะเนี่ย ไม่มีอะไรเลยนอกจาก คือธรรมชาติที่เราอยู่กับเขาแล้วก็เราเลี้ยงเขาและอยากพูดคำไหนเราไม่รู้ก็แค่เปิด dictionary เปิดพจนานุกรมค่ะก็คือมีสื่อที่อยู่ทุกคนทุกบ้านมีเลยก็คือพจนานุกรมแล้วมีอย่างอื่นไหมคะทำไมเอ๊ะคุณแม่บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมอย่างนี้น้องน้องได้สำเนียงมายังไงแล้วน้องเรียงร้อยคำเป็นภาษาเป็นคำพูดยาวๆเป็นประโยคยาวๆเป็นเรื่องเป็นราวได้ยังไง
Yes. สำหรับประโยคยาวๆเราซึ่งไม่เป็นเลยอ่ะเราไม่แทบจะไม่รู้แต่อย่างมากก็ได้แค่ไม่เกิน3-4 คำประโยคที่สั้นๆ 3-4 คำที่เราพอจะรู้อยู่บ้างเพราะเราก็เรียนมามัธยมมา ตั้งแต่ก่อนเราก็พอจำได้บ้าง ก็อาศัยว่าเราเปิดจากซีดี ดูนิทานเรื่องสั้นๆ หรือเปิดจาก Google เป็น
อินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ
อินเทอร์เน็ตนะครับเปิดอินเทอร์เน็ต
อาจารย์ใช้อินเทอร์เน็ตด้วย
เรื่องสั้นๆให้เขาดูเปิดซ้ำแล้วซ้ำอีก หรือว่าเวลาเขานอนบนเปลเราก็ ร้องเพลงที่เราพอร้องได้สั้นๆเพลงที่เราเรียนมาสมัยเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วเราก็ร้องเพลงภาษาอังกฤษสั้นๆอาจจะเป็น เพลงสั้นๆที่เราได้มา เพลงง่ายๆครับ
อืม
จะยกตัวอย่างให้ดูเช่น Merrily merrily keep the morn cheerily cheerily sound the horn Hark to the echo hear them play o'er hill and dale and far away
โอ้โหเพราะด้วยค่ะ <laughs> อย่างนี้ต้องถามน้องโทโมมิน้องซายากะว่าจี้จังร้องเพลงเพราะหรือเปล่า <laughs> น้องโทมิบอกฉันไม่อยาก ฉันไม่ต้องการ ไม่อยากอะไรเอ่ย Don't want to listen. Don't want ค่ะ มีก็คือสรุปว่าสื่อที่อาจารย์ใช้ เอ๊ะอาจารย์ชื่ออะไรนะคะ เมื่อกี้ได้บอกชื่อหรือเปล่าตอนต้น
ยังไม่ต้องบอกกันเลยครับ
ยังไม่ต้องบอก <laughs> ไม่บอก บอกนิดนึงก็ได้ค่ะ เผื่อจะได้เรียกถูกอาจารย์อะไรคะ
วิรัต
วิรัตวอแหวนสระอิ รอเรือไม้หันอากาศ ชอช้าง วิรัตนะคะ นามสกุลค่ะ
สุขใส
อ๋อ สุขใสซออุกอสุขซอเสือสระไอใส สุขใส หัวใสนะ <laughs> ค่ะ สรุปง่ายๆก็คือ นอกจากอาจารย์จะเปิดพจนานุกรมเวลาอาจารย์ไม่รู้คำศัพท์ใดๆ เพราะอาจารย์จะไม่แปลเป็นภาษาไทยเลยใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่าจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ก็จะไม่แปล จะวิ่งไปเปิด dictionary หรือเปิดพจนานุกรม นอกจากพจนานุกรมแล้วอาจารย์ก็จะใช้สื่อที่เป็นสื่อวิดีโอใช่ไหมคะ เป็นสื่อวิดีโอซึ่งอาจจะมีจากซีดีเก่าๆ เดิมๆ ที่เคยมีมานะคะ แล้วก็อาจจะเป็นสื่อที่อัปเดตสุดๆ ทุกวันดูได้เลย เปิดซ้ำๆกันก็ได้ ก็คือสื่อใน YouTube หรือในคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ แล้วก็เวลาอาจารย์พาน้องนอนเนี่ยค่ะ พาน้องนอนเนี่ยก็จะพาร้องเพลง แล้วเมื่อกี้เห็นชี้ชี้ชี้อะไรคะอาจารย์ ชี้อ๋อชี้เป็นอะไรเอ่ยเป็น flash card อาจารย์ทำเองเหรอคะเอาพยักหน้าไม่ตอบ <laughs> ค่ะอาจารย์ทำเองแล้วก็แขวนแขวนไว้ก็คือพาน้องอ่านใช่ไหมคะ อันนี้ต้องการพาให้รู้คำศัพท์ตัวเองจำได้ด้วย แล้วก็ให้เด็กๆอ่านด้วยนะคะ แล้วก็เพลงที่ใช้เวลาเด็กๆนอนนะคะ นี่มีเปลเรียงกัน3เปลเลยเนี่ยแสดงว่านอนหลายคนวันนี้เลี้ยงหลายคนใช่ไหมคะ กี่คนคะวันนี้เลี้ยงกี่คน
วันนี้เล่น2วันก็3
บางวันก็2บางวันก็3 2นี่คือน้องโทโมมิไซยากะ แล้วก็บางวัน3ก็คือต้องเลี้ยงโนเบลด้วยใช่ไหมคะโนเบลนี่คือหลานของอาจารย์เองนะคะ โอเค ก็ในเบื้องต้น วันนี้ขอสัมภาษณ์ไว้แค่นี้ก่อน แต่อาจารย์มีเยอะแยะมาก มีเทคนิคนะคะ มีเกร็ดวิธีต่างๆ เต็มพุงเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าคุณแม่ท่านใด หรืออาจจะเป็นคุณพ่อก็ได้นะคะ อยากรู้อยากทราบเขียนถามมาเลยนะคะ ในกลุ่มนะคะ กลุ่ม Bilingual Kids ก็คือกลุ่มเด็กสองภาษา หรืออาจจะเป็นเพจนะคะ เป็น Bilingual Kids ก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มแม่บ้านนอก วิสัยทัศน์เมืองนอก หรือกลุ่มคุณแม่สอนภาษาอังกฤษลูกน้อยได้ตั้งแต่แรกเกิด Hello Tomomi
Hi.
คนนี้อยากออกหน้าจอ <laughs> เห็นอาจารย์วิรัตนะคะ ซึ่งเลี้ยงเข้ามาแต่เด็ก มาถ่ายวิดีโอก็เลยมาปรากฏกาย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราวันนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ โอกาสหน้าคุณแม่ถามมานะคะ แล้วเราจะตอบไปหรือจะถ่ายทำวิดีโอให้ อยากเจอแบบตอบคำถาม แบบเป็นวิดีโออย่างนี้หรือจะให้เขียนตอบก็ได้นะคะ
Down below what video you want next.
น้องโทมิบอกให้เขียนความคิดเห็นลงมาข้างล่างเลยนะคะ ว่าอยากได้อะไรอยากให้ไปมุมไหนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นาเบล สวัสดีค่ะอู้โทมิสวัสดีค่ะ โอ้